ดู ทรงผมดูหน้าตานะครับหัวจรดเท้าพอได้นะครับเวลายืนเนี่ยฝึกเล็กๆน้อยๆอะไรครับเรียนรอกันมาแล้วนะครับรู้ทั้งท่ายืนวิธีการยืนตรง นะครับ มองตรงไปข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆส้นเท้าชิดกันนะครับส้นเท้าชิดกันแค่นี้นะครับ ครับผมตอนนี้ท่านผู้กำกับก็ได้มาย้ำนะครับว่าให้นะครับให้ รายงานตัวแบบนี้นะครับโพยข้อสอบออกมาแล้วนะครับแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ พร้อมนะครับ พอเข้าไปปุ๊บเราก็ยกมือไหว้ปุ๊บแล้วเราก็รายงานตัวนะครับเริ่มเลยครับ ชื่อนะครับน้องทุกคนต้องจำไว้แล้วชื่อนามสกุล รหัสประจำตัวสอบลำดับที่สอบได้ พร้อมแล้วที่จะรับเข้ารับรายงานตัวสอบสัมภาษณ์ครับพร้อมแล้วที่จะเข้ารับการสอบสัมภาษณ์ครับ ลงท้ายด้วยครับด้วยครับนี่ดังๆอันอื่นพูดมารู้เรื่องครับโอ้ยกรรมการเข้าท่าเลยพูดดีเว้ย นะครับ จำอะไรไม่ได้พูดเลย ครับโอ้กรรมการดีมาก กรรมการ
ผมชื่อนายปฐมพงษ์อาลี รหัส 010100492 สอบได้อันดับที่ 130 พร้อมที่จะได้รับ การสัมภาษณ์แล้วครับ
ครับ ก็เรียน ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนตำรวจ ผมต้องเรียกว่านักเรียนตำรวจนะฮะท่านเข้ามา 99.99 แล้วและอีกเปอร์เซ็นต์เดียว นะครับตอนนี้คณะกรรมการของเราก็พร้อมแล้วนะครับ กำลังประจำโต๊ะ นะครับที่จะทำการสอบสัมภาษณ์ น้องๆนักเรียนนะครับก็เรียนให้ทราบว่าคณะกรรมการของเรานะครับเป็นตำรวจ ในสังกัดภูธรภาคหนึ่งนะครับ เป็นมียศตั้งแต่พันตำรวจเอกขึ้นไป นะครับผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ สัมภาษณ์ด้วยนะครับ ก็ ท่านก็คงจะได้รับทราบนะความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ไปจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราหรือว่ารุ่นพี่ของเราให้เทคนิคไปแล้ว นะครับก็อย่าประมาทอย่าตื่นเต้นอย่าตกใจ หายใจลึกๆไม่ใช่เจอหน้ากรรมการพูดไม่รู้เรื่องเลยชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ก็ ถือว่าท่านเป็นตำรวจไป 99.99 แล้วถ้าจะตกก็สุดวิสัยจริงๆนะคือพูดไม่รู้เรื่องเลยถ้าพูดรู้เรื่องก็ผมคิดว่าท่านเป็นตำรวจได้นะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนตอนนี้กรรมการพร้อมแล้วนะครับขอบคุณครับ
นะครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำนะครับ ของท่านรองผู้กำกับนะครับ ฝ่ายอำนวยการนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ